สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะพามาดูเตาเผาถ่าน โดยใช้ถัง200ลิตร เป็นการเผาครั้งแรกของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด ดูว่า ในเตาเผาถ่านของผม จะ ประสบความสำเร็จไหมครับ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะครับ ผมขออนุญาต เอา กุญแจ หมุนน็อตออกจาก ตัวถังนะครับ ซึ่งเป็นเข็มขัด ที่รัดฝาถังไว้ เรามาดูพร้อมกันนะครับ หมุนแน่นหน่อยนะครับ ผมต้องใช้มือข้างหนึ่งหมุน แล้วก็มือข้างหนึ่งใช้ โทรศัพท์มือถือ คลายน็อตนะครับ ตอนนี้ก็คลายน็อตออกแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง เรามาดูกันเลย เข็มขัดออกก่อนนะครับ นี่ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โอ้เป็น ฐานที่สวยมากเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นการเผาครั้งแรกของผม ดูก้อนนี้ที่ เป็นฐานไหม โหดูครับ แจ่มเลยครับ ผมนึกว่าจะไม่ไหม้นะครับดูสิครับ เป็นฐานเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหน ลองเผาดูนะครับ นี่ครับ ใช้เวลาประมาณสัก10 ชั่วโมง ฟืนของผม มีไม้ประดู่ไม้ หลายอย่างนะครับ ครับไม้นนทรีก็มีนะครับ แล้วก็ไม้ อื่นๆ นี่ครับ สวยไหมครับพี่ๆ เป็นการเผาครั้งแรกที่ยอดเยี่ยมมากนะครับดูครับ แทบจะไม่มี นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ครับเป็นแท่งเป็นแท่งนะครับ นี่ครับ ยังเป็นแท่งอยู่นะครับ น่าจะ นี่ครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ผมไปซื้อถังเขามา350 บาทนะครับ แล้วก็มาเจาะรูข้างล่าง เจาะรูพุนเลยนะครับ เหมือนกับรวงผึ้ง แล้วก็ เอาเหล็ก ออกไว้กันมันซุดนะครับ เผาไปนานๆจะกันมันซุด แล้วก็นี่คือฝาครับ ฝาผมง่ายๆมากนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับ ง่ายๆเลยครับ ทำอะไรที่มันยากๆไม่ใช่การเป็นอยู่ที่ อย่าให้มันลำบากนะครับทำอะไรต้องง่ายๆนี่เข็มขัดรัดครับ เข็มขัดรัด เป็นฐานที่สวยงามมากครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเทไว้กองไว้ตรงนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ฐานของผม ผมนึกว่าจะเผาไม่ไหม้ไม่หมดนะครับ แต่ผมจะเทตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมเจาะรูนะครับเนี่ย เจาะรู ข้างล่างอาจจะมี อันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเทออกมาดู ครับเรามาดูกันต่อนะครับ นี่ผมเทออกมาจากเตาแล้วนะครับ รู้สึกว่า จะไหม้ถึง 90% นะครับ ดูชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ก็ไหม้หมดนะครับ ชิ้นนี้ ไหม้หมดนะครับ แต่ยังเป็นแท่งอยู่นะครับเนี่ย ไหม้หมดครับ นี่ครับไหม้หมดนะครับ ไม่ค่อยมีเท่า นี่ครับ 90% นะครับ ผมคิดว่า 90% นี่ครับ อันนี้ก็ไหม้หมดนะครับ เป็นถ่าน นี่ครับ การเผาครั้งแรกของผมก็คิดว่า ยังปรับปรุงอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ 90% นี่ครับ ใครอยากจะเผาถ่าน ก็ ดูวิธีการของผมได้นะครับ ง่ายๆ โดยใช้ถัง200ลิตร เจาะรูนะครับ ข้างตูด นะครับ ผมเจาะรูพุนนะครับ แล้วก็ ให้ช่างเขาออกเหล็ก นะครับ ออกเหล็ก แล้วก็ทำเหมือนเตา หุงต้มนะครับ เจาะรู แล้วก็ เอาไฟสุมเข้าใส่ ปิดฝานะครับ ปิดฝา ตัวนี้ เวลาใส่ถ่านต้องใส่ให้แน่นนะครับ ถ้าใส่ไม่แน่นเนี่ย มันจะไม่ไหม้ ดีครับ ตามหลักการนะครับ นี่ครับพวกนี้เป็นถังใหม่นะครับ สี ไหม้สีอยู่นะครับ นะครับ เผาถ่านง่ายๆนะครับ ขอฝากไว้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ